สบายดีสบายดีเด้อ เอฟ ซี สบายดีตอนค่ำพี่น้อง
Oh my god!
My God my God ลูกอะค่ะ <laughs> ยังถ่าพี่น้องเจ้าหน่อยก็เจ้าหน่อยก็เมื่อสวรรค์เขตและเมื่อนครไกรสอนถ่าถ่าแม่น้อยแฟมิลี่มาแวะเอาขอเมื่อน้ำเพิ่น ขอติดรถเมื่อน้ำเพิ่นยังถ่าเพิ่นอยู่เฮือนนี่ติดน้อยลอยลาสบายดีพี่ลูก สบายดี เพิ่นโหดต้นไม้วะ โหดโหดต้นไม้นะแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องอย่าแล่นให้ลูกล้มได้
นะโอ้ยนะเปียก
แม่เฒ่าเพิ่น แม่เฒ่าเพิ่นโหดต้นไม้พี่น้องเอ้ยนี่น่ะต้นหมักตองนะนี่ งามงามค่ะยังบ่ทันเป็นหมาก ต้นนี่ก็งามงามนี่ ต้นหมักตองนี่ ปีนี้อาจสิเป็นหมากก็บ่จาก อันนี้ต้นมะม่วงสามฤดู ใหญ่แล้วข่อยปลูกใหญ่แล้วพี่น้องได้กินเลย ได้กินสองปีสามปีแล้วได้ มะม่วงสามฤดู อันนี้ก็บรรยากาศเฮือนเด้อรอบๆเฮือนพี่น้อง นี่บรรยากาศตอนแลงพี่น้อง อันนี้เฮือนแม่ข่อยเด้อ ต้นยังแม่ เอ้า แม่นบ่แหละ พอแล้วฮดมันยังกันฮะ จะเห็นอะไรนะไม่เท่านี้ฮดเลยลูก
อะไร
ฮดหลายๆ เบี้ยผักกาดแม่ข่อยพี่น้อง
ไง
มันใหญ่ไว้ อุ้ย
ไม่
อย่าแล่นเด้อล่มเด้อโพแล่นไปเอาน้ำอยู่ในกระฟุยแล้วก็แล่นมาโพด อันนี้บรรยากาศข้างหัวเฮือนพี่น้องต้นไม้อีกอะ
ยังงงอยู่อ่ะต้นนี้ยังวะ ล่มนะโอ้ย
โอ้ยตื่นเด้ ต้นหมากลองกองที่แม่ ยันต้นลองกองเด้นี่ฮะ โอ้ต้นลองกองกับต้นเงาะเด้อ แม่ ต้นเงาะบ่จักอันนี้ฮะ เวลาเขาสิกลนเอามาปลูก เฮือนกับแคมทางพี่น้องเอ้ย แคมทางเลขเก้าเด้อนี่เด้อเส้นทางเลขที่เก้าเด้อนี่เด้อ ชายแดนลาวเวียด
มันเปื้อนเปียก
เส้นทางเนี่ย
นะชน
เอาหดอันเก่าอีกแล้วหดโงไปโงมาอันเก่าอันนี้
ซอแข้งซอขาก็เลยยังไปแล้ว
อืม อากาศก็หนาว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 เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วเริ่มมาแล้วความหนาว ไก่ ไก่อะเตี้ยจะไปใส่มันแม่
แมวกิน
อุ้ยทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยเลย
เออมันเหลือเท่านี้
โหดโพ
ตัวใหญ่เลย
ปะให้แมวกิน แมวกินไก่
คุณว่า
อ่าหมา <laughs> ไอ้เบิ่งหมาพี่น้องหมาน้อย สามโตว อื้อโตตุยกันเลย โอ้พากันกินนม พวกฟ้าโต สามอ้ายน้อง พากันกินนมแม่ โอ้ ใหญ่แล้วยังกินนมอยู่ อ้าเปื้อนแล้วถึงส่งถึงเสือและบาทนี่เขาบอกให้ขึ้นรถเมื่อน้ำและเปื้อนลิ้นเปื้อนนะเด้อ อากาศก็คือฝนสิตกพี่น้องค่ะเด้เบิ่งไหมครึ้มขี้เมฆค่ะ ครึ้ม เบิ่งปลายผ้าเอาเด้อลม ให้เบิ่งปลายผ้าเอานี่อยากฮู้ว่ามีลมแฮงบ่แฮง เมฆโอ้ยฝนสิตกพี่น้อง ฝนตกห้ำดอกมะม่วง ฝนตกห้ำมานะมันยังเกาะไข่บดแดง ห้ำไข่บดแดงพี่น้องเอ้ย เบิ่งหมากินนมตุ้ยตุ้ยหมากะ
เนี่ยผมเป็นอยู่ดอกม่วงบ้านยังบ่เป็นดอก
เกลือเข่ามันที่แม่เป็นไง
เพื่ออะไรเด้ต้มเขา
อ่ะ เกลือเข่าให้กินนมแม่
เสียงนะเสียงไหน เต็มอยู่มันบ่กิน
แล้วแหละจะหด หดต้นไม้แล้วนะ
ไปเอาไข่ข้างหาท้อง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงพี่น้องตำบักหุ่งปิ้งซี้นแห้ง ข้าวก็นึ่งสุกใหม่ๆอายออกทวนทวน นั่งกินอยู่กลางเดิ่นนี่แหละแคมเฮือนนี่แหละ นั่งอยู่ในนั่งกินอยู่ก้อนเฟือง มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน เอฟ ซี ลุงป้าว่าแพนด้าก็มานั่งคกมกอยู่เพิ่นอยากกินข้าวพี่น้อง ซื้อแพนด้าอันนี้หั่น เลี้ยงง่ายอยู่เดะเห็นว่าเป็นหมาเฟรนช์บูลด็อกก็เลี้ยงง่ายอยู่ เลี้ยงแบบสบายสบาย ปล่อยให้มันแล่นแถวเดิ่นนี่แหละ แต่ว่าวัคซีนอิหยังมันน่ะซักครบหมดแล้ว แต่ว่าเว การเลี้ยงดูของเรานะเราปล่อยธรรมชาติเลยเกลือก็เกลือธรรมชาติ เกลือข้าวข้าวใส่น้ำขั่วข้าวใส่ซี้นแห้ง บางเทื่อก็ป้อนข้าวเหนียวล้าๆ ตำบักหุ่งซื้อเข้ามาเด้อนี่เด้อ แซ่บแซ่บตำบักหุ่งกะ แพนด้าเพิ่นเห่าเก่งๆเด้ แพนด้า ปิ้งซี้นแห้ง ซี้นแห้งน่ะก็โตซี้นแห้งข้อยเฮ็ดหั้นแหละ
ลีล้อไผอยากต่อกูบ่ลิ้น
ซี้นแห้งก็
ลองกูมึงมักอะไรครับลองเหรอ
หาก็ปิ้งหาก็ได้กินใครแต่ว่าเอือบแซ่บอยู่พี่น้อง
นี่
สองโมงครึ่งบ่จ้ะ
ยังวะอืม
ใส่แป้งนัวกับน้ำตาลหลายๆ
สองหน่อยข่อยก็ลองแล้ว บ่บอกมันสองหน่อยครึ่ง
นั่นแหละบ่ฮอด
ลูกข้อยนอนหลับแล้วลูกข้อยบ่ได้กินข้าวแลงเลย
ต้องมาซื่อๆอีกบัด มีแนวนะผมว่า
มาฮอดเรือนเพราะว่า
ซื่อๆครับปิดโทรศัพท์
นอน
นี่หนีวะ
สงสัยเมื่อยลิ้น แล่นลิ้นหมดมื้อเด้ กับอันน่ะตื่นแต่เช้าพู้ตื่นตั้งแต่สี่ห้าโมง
ว่าปกติโทรหาเราก็ได้อยู่ได
มาฮอดเรือนแล้วก็น็อกเลยนอนเลย น้ำก็บ่ได้อาบ ข้าวก็บ่ได้กิน หากใครแต่ว่ากินลูกชิ้นแล้วหว่างสี่โมงหั้นกับนม ตอน
มื้อเพิ่นจะมาเพิ่นก็ขี่มา
ห้าโมงครึ่งน่ะเพิ่นกินนมกล่องหนึ่ง
สองมื้อ
หลับปุ๋ยเลย
มาแล้วก็
หนาวหนาวอากาศก็เริ่มหนาวเลย
เอาเงินให้บักซี่ปั่นเชิง
ลมก็เย็นเย็น
โทรหานี่ก็บ่
เอาเงินให้บักซี่เติมให้ <laughs> เติมดินเบิดแล้วในมือ
เปลี่ยนฤดูเลยเด้ มันหนาวมาบาดเดียวเลย หากปกติมันก็หนาวใส่บุญบุญบรรทัดนี่พี่น้อง พระธาตุอิงหัง
ช่วงนี้ที่กินมันบ่มีเด้
บุญนมัสการพระธาตุอิงหังเด้อวันที่ยี่สิบเอ็ดหายี่สิบเจ็ดนี่
ใบละร้อย
มาเด้อมาเด้อผู้ใดที่อยู่ใกล้และไกลอยากมาก็มาเด้อ
หนักเลยเรานะกับการพนันนะหนัก
มาเล่นบุญบรรทัดอิงหัง
การพนัน
จะกินหยังเออคิดออกแล้ว กินน่ะนะลูกซีดกับกินน่ะนะตำทะเลอยู่เฮือนน่ะนะอ้นใหญ่แม่ลูกสองตอนสี่โมงครึ่งพี่น้อง
มักก็มักเกินบ่ จะบ่มีเงินสิกินเหล้า มันว่าอยากเว้ากับเรา
มาเฮือนแล้วก็บ่ทันอยากปานใดมีแต่หมาและนั่งของหมกอยู่นี่น่ะแนมหน้าอยากกินข้าว
ปีนี้ เออมาชื่อว่าเอาเขาเจ็ดหาเนาะ
ก็เลยเอาข้าวเหนียวมาป้อนเพิ่นซะปั้นหนึ่ง ข้าวเหนียวมันก็กินได้กินง่ายๆเห็นบ่นี่ข่อยป้อนมันอยู่นี่
มันก็แปดเนาะ
เพิ่นหิวเด้
มาชื่อว่า
หมดมื้อกินข้าวคาบเดียวหมากะ
ประกันยังบ่ชื่อเขาแปด
กินข้าวเหนียวได้หมาตัวนี้ค่ะง่ายๆ มีอาหารก็กินบ่มีมันก็กิน กินหลายๆได้ เฮาป้อนนี่กินเอากินเอา
เขาแปดประกันยังบ่ชื่อ
ฮะเว้าแล้วก็มาแหละตัวเนี้ยปีโป้พี่น้องตัวลายๆนี่ชื่อปีโป้
อ้าวคือบ่ดีดอกก็กินซะปีนี้ปีโป้มันหิวเพิ่น
กินอยู่นี่เพิ่นหิวเพิ่นหิวเพิ่นก็กินสองสามคำ
อืมหิว
กินจักหน่อยเพิ่นก็เซาแล้วเพิ่นก็บ่กินแล้วบ่มีอาหารให้
พวกเขา
นี่ก็ชื่อให้มัน
อย่าเฝ้าท่า
ถ้าเบิ่งเด้อ
เขาบ่รู้ดอก
บ่คือแพนด้าเด้แพนด้ามันมีอาหารมันก็กิน บ่มีมันก็กิน แต่ว่าปีโป้นี่สำคัญเด้อบ่กิน
ดนละ น้องรู้บ่รู้ดอก
ปั้นที่สองพี่น้องปั้นบักใหญ่
แต่สภาพมันได้
โอ้โหแล้ว
มาติดตามนำกันว่าเด้อว่าสิหมดบ่หมาก็สิกินหมดบ่
เอ้า ไปละ
ก็เท่เดียวบัดน่ะ
มีแต่หมาสองตัวนี่แหล้วแพนด้านี่ฮะ
จักมันก็ฮอนแล้วอย่างนี้
มันได้กินข้าวเหนียวเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
เออ
ปากก็กว้างซะ
อือ
จักก็ฮอนแล้วก่อนว่า อืม
เพิ่นหิว ผู้เจ้าปัญหาก็ฮอดเฮือน
ตัวแป้งอยู่
เออมันก็ขี้ดี
แต่ยังหัว
ถ้าคอยขายคอยขายของกินเลย
ฮะตาเหลือก
เลิกยัง
หิวแฮง
คอยจะว่าขายรถย่อมร้อยวะว่านั่นไหน
ป้าปั่นบักใหญ่สิหมด
จากจากเดิม
น้ำน้ำงามเนาะ
แล้วเด้ ขนาดตัวเดียวได้นี่
จากเดิม
ปีโป้มันก็บ่ได้กินปานใด
กล้าเว่าซื้อจากเดิม
อ้าวจากเดิมมาจากยังบ่เรียนเนาะ
มันชี้ให้เลยเลยเรา
ฮะ
ปีโป้น่ะป้อนข้าวเหนียวเพิ่นบ่ได้อยากได้แค่บ่มีซีนเพิ่นหิวซื่อๆเพิ่นจึงกิน
บ่ฮอด เรื่องทั้งทีกับประมาณอยู่แถวสองล้าน
บ่คือแพนด้าได้แพนด้าก็เริ่มสิอิ่มแล้วผู้เจ้าให้กินข้าวเหนียวเพิ่นปั่นบักใหญ่
กินข้าวดีกว่าหิวหิว
แพนด้านี่อายุประมาณเจ็ดเดือนพี่น้อง
อืมเรื่องทั้งทีกับประมาณสองล้าน
ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละแค่ข่อยเจอว่าพิษข่อยเอามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆหั่น
มันบ่กินเลย กินน้อยเดียวแล้วก็เซา
ปีโป้บ่ได้กินนะเด้ฮะบ่คือแพนด้าได้ฮะมันกินเอากินเอาแพนด้ามันบ่ได้ติได้
สู้แพนด้าก็บ่ได้ แพนด้า กินได้ค่ะอยู่ดอก
มีซีดบ่มีซีดมันก็กิน
ได้ได้ไม่พอนะ
มันก็มีอยู่สุดภัยนะ
แพนด้านะ
โอ้ย
สุดภัยอย่าง
บ่ต่างหยังกับ
เสียได้
ตัวนั้น
คนเนาะ
แพนด้า
คนมักยากกับคนบ่มัก
อิ่มดอก
มาเนี่ยก็มีแต่เสียบรถ
ยาก คือกันเลยหมากะ
อิ่มดอก
สุดภัย
โทรศัพท์คือมัวเนาะชุมเจ้าฝากติดตามช่องทิพน้อยล้อลีลาเนี่ยเด้อนะบ่าวนะสาวผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอให้โชคขอให้เฮงเด้อขอบใจหลายๆบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ที่หากะฮู้จักหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามมาแต่ตอนข้อยตั้งคลิปใหม่ๆก็ขอบใจหลายๆเด้อหนาวพี่น้องมึงเนี่ยลมโพพากันนั่งลิ้นอยู่นี่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน